วันนี้คุณยายพาทำปลาทูต้มเค็ม อร่อยมาก ต้มจนก้างเปื่อยเลยนะคะ กินกับข้าวสวยหรือว่ากินเล่นก็อร่อยค่ะ คุณยายก็จะนำอ้อยมาปอกเปลือก เราจะใช้อ้อยประมาณ 300 กรัมค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่หม้อที่เราจะต้มเลยค่ะ ก็จะมีตะไคร้ 5 ต้น ตามด้วยอ้อย กระเทียม 100 กรัมค่ะ ใส่รากผักชีลงไป เราใช้ทั้งหมด 4 รากค่ะ พริกไทยดำ 1 ช้อน เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ข่า 1 แง่งค่ะ นำข่ามาล้างน้ำให้สะอาดก่อน แล้วก็หั่นให้เป็นแว่นๆแบบนี้ ตามด้วยขิงอีก 1 แง่งเล็กค่ะ แล้วก็หอมแดง 100 กรัม ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาทูสดลงไป 1 กิโลกรัม พอดีว่าปุ้ยไปแมคโครมานะคะ แล้วปุ้ยไปเจอปลาทูสดค่ะ เขาก็จะตัดหัวแล้วก็ทำมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นเติมเกลือเม็ดลงไป 1 ช้อนค่ะ ซีอิ๊วดำหวานอีก 1 ช้อน แล้วก็น้ำตาลทรายอีก 1 ช้อน เสร็จแล้วคุณยายก็จะเติมน้ำเปล่าให้เต็มหม้อเลยนะคะ เราใช้หม้อเบอร์ 32 ค่ะ ส่วนเรื่องความหวาน ถ้าใครชอบหวานให้ใส่น้ำตาลประมาณ 200 กรัมนะคะ คุณยายไม่ชอบทานหวานค่ะ คุณยายจะใช้เตาถ่านในการเคี่ยวค่ะ จะได้ประหยัดแก๊ส ถ้าน้ำแห้งก็ให้เติมน้ำจนกว่าก้างจะนิ่มนะคะ กว่าจะได้กินปลาทูต้มเค็มแสนอร่อยก็ต้องใช้เวลานานมาก แต่ว่าก็คุ้มค่ามากค่ะ เพราะว่าสามารถทานได้ทั้งตัวเลยนะคะ ก้างไม่ติดคอด้วย